ฮั่นนะ
ครับ
คือ พี่หมออยากรู้ว่าฮั่น ไปเพิ่งจะไปเกาหลีกลับมาเนี่ย มีโปรเจกต์มีโครงการอะไรยังไงบ้างครับเชียงราย
ก็จริงๆที่ไปเกาหลีเนี่ยเรื่องหลักเลยก็คือเรา
อืม
เอ่อไปสานสัมพันธ์กับทาง Academy ของซอนฮึงมินนะครับ แล้วก็
อ๋อครับ
ทางตัวของเอเจนซี่ที่ทำงานร่วมกันกับเรามานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพาทีมเข้ามา
อืม
เก็บตัวในประเทศไทยนะครับหรือแม้แต่การที่เอ่อเรา
อืม ครับ
กำลังคิดจะทำโปรเจกต์ทัวร์นาเมนต์ร่วมกันนะครับ
อืม
ในเกาหลีแล้วก็ประเทศไทยนะครับแล้วก็เหนือจากนั้นนะครับจริงๆก็
ครับ
เอ่อกำลังวางแผนในภาพรวมนะครับว่าจะทำอย่างไรให้ นักฟุตบอลเกาหลีนะครับที่
อืม
อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้เล่นในลีกเกาหลีนะครับ แต่ว่าอยู่ใน Academy ทีม ดังๆ นะครับแล้วก็เป็นผู้เล่นที่เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยอ่ะมาลอง
อ่า อ่า
ทดสอบฝีเท้าประเทศไทย
ครับ
นะครับซึ่ง
อืม
ก็กะว่าจะ พากันมาสักสี่ห้าสิบคนเพื่อมาเตะเราดู
โอ้
นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับทีมด้วยแล้วก็เป็นการ
อืม
กระชับความสัมพันธ์กับ กับทีมในเกาหลีด้วยซึ่งผมคิดว่าณเวลานี้เรายังไม่ค่อยได้ไป เรายังไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปเชื่อมกับทางเกาหลีมากเท่าที่ควร
ตลาดตลาดอืม
แล้วเกาหลีเองผมก็คิดว่าเขายังไม่ได้เปิด เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเขาก็ไม่ได้มา ทำการตลาดมากพอควรที่ประเทศไทยนะครับผมก็
ครับ
เลยคิดว่าเอ้ยอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกอีก หมุดหมายหนึ่งที่นักกีฬาไทยอ่ะสามารถที่จะไปอยู่ที่นั่นได้โอ้โหทุกคนผมไปที่นู่นนะครับในฐานะ สโมสรไทยเนี่ยนะฮะ โอ้โหทุกคนทุกคนตื่นเต้นเพราะเขาหลายคนก็ชอบเมืองไทยนะครับแล้วก็
อืม
ผมไปดูเขาคัด นักกีฬาฟุตบอลมหาวิทยาลัยทีมชาติเกาหลีเนี่ย โค้ช ดังๆโค้ช ของทีมชาติ ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ ก็ไปนั่งดูตรงนั้นแหละครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็มีทั้งมีทั้งเอ่อมีทั้งโค้ชอ่าทีมที่ เอฟ ซี โซอะไรอดีตด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยมันมันเราก็ก็พอไปตรงนู้นเราก็เลย รู้สึกว่ามันก็ไม่ต่างจากประเทศไทยเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็ที่เราไปกระชับความสัมพันธ์เนี่ยผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นผลดีที่เราจะได้แลกเปลี่ยน นะครับอนาคต อาจจะมีนักกีฬาไทยไปเตะฟุตบอลใน ในมหาวิทยาลัยเกาหลีหรือไปอยู่ใน มหาอ่าอยู่ในสักทีมหนึ่งนะครับหรือแม้แต่การที่เราจะจะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันซึ่งซึ่งมันทำได้เยอะมากนะครับนะครับวันนี้ก็หลายทีมก็ไปญี่ปุ่นแล้ววันนี้ผมก็
อืม
ก็ถือว่าเป็นตัวแทนที่จะไป เอ่อทำหน้าที่แทนเอ่อเหมือนเป็นทูตนะครับแทนสโมสรในประเทศไทยนะครับ ประมาณนี้ครับ
อ่าก็จริงๆแล้วนักบอลไทยเอาเอาว่านักบอลไทยเราเนี่ย มีศักยภาพที่พอจะไปเล่นที่เคลีกญี่ปุ่นได้ไหมที่เคลีกเกาหลีเพราะว่าเห็นอย่างอ่าเจ้าพีสาระไขประโคนเนี่ยไปก็แป๊บเดียว ครึ่งฤดูกาลกลับบ้านแล้ว นะครับไม่รู้ว่าจะดีไม่ดียังไม่ทันได้รู้เรื่องแล้วกลับไปแล้ว แล้วจริงๆแล้วเล่นได้ไหมครับ
ครับ
นักบอลไทย
คือ จริงๆแล้วเนี่ยผมผมมองว่าก่อนที่นักบอลไทยเราจะไปอยู่ที่เกาหลีไอ้ที่ที่ญี่ปุ่นเยอะๆเรามีโค้ช
อืม
ทีมชาติ
ครับ
เป็นคนญี่ปุ่นถูกไหมครับ
อืม
หลังจากที่เขาได้มาทำงานเขาก็ recommend ตัวผู้เล่นเขาก็แนะนำตัวผู้เล่นไปให้กับโค้ชในระบบของ ของลีกญี่ปุ่นรวมไปถึง
อืม
ทางสยามสปอร์ตนะครับหรือว่า บี จี เขาแต่ละทีมเขาก็มี ไม่ว่าจะเป็นดีลเรื่องของการถ่ายทอดสดดีลเรื่องของการเทคโอเวอร์ทีมหรือว่าในเรื่องของ business partner นะครับในแต่ละทีมเนี่ยมันก็เลยทำให้นักฟุตบอลไทยมันมีความสัมพันธ์เกิดขึ้นมันก็เลยเขาก็เลยกล้าที่จะเปิด ตลาดนักกีฬาไทยไป แต่ในส่วนของเกาหลีเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะยังต้องค่อยๆเริ่มความสัมพันธ์ซึ่งผมคิดว่ามันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ในอนาคตถึงแม้คือผมผมคิดว่าในความในความเป็นจริงเนี่ยณปัจจุบันตลาดของเกาหลีเองอ่ะผมคิดว่าเขาเขาก็เริ่มเขาก็เขาก็ไปของเขาได้แต่ว่าผมคิดว่า
อืม
ทำไมเขาถึงจะไม่หา partnership ในประเทศ เอ่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่แบบเออเขาก็มีมีตลาดเราก็มีตลาดที่ใหญ่มากนะครับ
อืม
นะครับแล้วก็เอ่อ แต่ว่าวันนี้นะฮะเราก็จะเห็นโค้ชเกาหลีไปทำงานที่ที่เวียดนามเยอะดังนั้นเนี่ย
อืม
เวียดนามเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรก็จะมี privilege อ่ะก็จะมีสิทธิพิเศษมากกว่าไทยนิดนึงตรงที่
ครับ
อย่างปาร์คฮังซอเนี่ยก็มีอิทธิพลสูงนะครับซึ่งตอนนี้เขาทำงานอยู่ในสมาคมฟุตบอลเกาหลีแล้ว
อ่า
อย่าง
ครับ
จะเอานักกีฬา ทั้งทั้งที่เรา offer ไปก่อนนะผมคิดไปก่อนว่าเราอยากจะเอานักกีฬา
อืม
มหาวิทยาลัยเกาหลีมา test แต่พอเขารู้อ่ะปาร์คฮังซอเขาเขาก็เอาไปใส่ที่เวียดนามก่อน
อืม
นะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มันก็ขึ้นอยู่กับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าต่อจากนี้ไปเราก็คงจะต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนี้ไว้นะครับแล้วก็
อืม อืม
เอ่ออย่างน้อยๆในอนาคตเราอาจจะได้ตัวผู้เล่นดีๆมาเล่นที่นี่ในราคาที่
อ่า
ไม่สูงมากแล้วก็มันก็ช่วยกันลดค่าเหนื่อยได้ นะครับหมายถึงว่าก็ ไม่ได้หมายถึงว่าจะไปเบียดบัง นักกีฬาไทยหรือว่าอะไรหรอกแต่ผมคิดว่ามันก็ทำให้หลายๆสโมสรก็มีทางเลือก นะครับ
ครับ
ในการเลือกตัวผู้เล่นที่ดีๆแล้วก็ไม่แพงนะครับ
ก็ต้องต้องขอชื่นชมท่านนะที่เป็นผู้ที่บุกเบิกนะครับ
อืม
ก็โดยเฉพาะยิ่งเกาหลีเนี่ยผมคิดว่าหลายๆครั้งเวลา เราเข้าไปดู คล้ายๆมาตรฐานหรืออะไรต่างๆของผู้เล่นเนี่ย เราตอนนั้นเข้าไปดูเขาเรียกว่าเว็บไซต์ที่เขาใช้คำว่า Football Players Playing Abroad นะครับหมายถึงว่านักฟุตบอลในประเทศนั้นที่ไปเล่น
อืม
ต่างประเทศเนี่ยถ้าเราคีย์เข้าไปญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยมีตั้งสองสามร้อยคน
อืม
ที่ไปเล่นอยู่ในยุโรป
อืม
อังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่ง
ครับ
นั่นก็เป็นตัวเปรียบเทียบมาตรฐานได้อย่างหนึ่งว่า คุณภาพของผู้เล่นของ ประเทศนั้นๆเนี่ยนะครับได้ถูก สโมสรในยุโรปในอังกฤษเนี่ยดึงเราไปเล่น
อืม
นะฮะแล้วก็สามารถบางตัวผู้เล่นก็สามารถเป็นตัวจริง
ครับ
ของหน่วยสโมสรใช่ไหมฮะอย่างเกาหลีอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็มีตัวเล่นตัวผู้เล่นที่อยู่ในทีมดังๆทั้งหลายแหละเพราะนั้นอันนี้ก็ก็ต้องขอชื่นชมว่าเราก็ไป
ได้ด้วย
ทำให้เกิดตลาดใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นตลาดซึ่งเรียกว่ามาตรฐานอาจจะ
อืม
เรียกว่าสูงพอสมควรอยู่แล้วนะครับทีนี้
ครับ
ผมผมผมเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการก็บีก็เล่าให้ฟังนะฮะผมผมก็ยังบอกว่าโอ้ก็คิดว่าเป็นการคิดนอกกรอบ
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นมีเขาเรียกว่ามีแนวคิดที่จะทำให้ โอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องของ นักกีฬา มหาลัยใช่ไหมฮะ
อืม
นักฟุตบอลมหาลัยซึ่งอาจจะมาเล่นในประเทศไทยแต่ว่าผมผมก็ได้คุยกับบีไว้นะครับว่า
อืม
ทางฮั่นเองหรือทางทีมไทยเองก็ต้องมีวิธีที่จะหล่อหลอมแล้วก็ทำให้ คนที่จะมาประเทศไทยหรือจะมาเล่นในไทยเนี่ยคือคนที่จะมาเล่นต่างประเทศเขาต้องคิดว่ามาแล้วดีกว่าเล่นอยู่ในประเทศเขา
ด้วยด้วยด้วย
นะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี
อืม
สิ่งแวดล้อมหรือว่าการเป็นอยู่หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าท่านก็คงรู้รู้ดีอยู่แล้วในการที่จะคลุกคลีอยู่กับนักฟุตบอลที่ การที่จะเป็นมืออาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้ก็ต้องชมเชย
ครับ
ครับว่าเป็นแนวคิดที่ที่ดีนะครับ
อืม
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเกาหลีเนี่ยนะครับ พวกเราที่เราดูแลทีมชาติเนี่ย ผมผมดูแลตั้งแต่สมัยอาจารย์ประวิตรชัยสาม
โอ้
นะฮะ
สนิทสนิทเกาหลีมาก
อ่าแล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นเลซองของทีมนะฮะอาจารย์ปาร์ค
อาจารย์ปาร์คเลย อาจารย์ปาร์ค
นะฮะอาจารย์ปาร์คเนี่ยเรียกว่า
อืม
ดูดูแลทีมไทยทุกทีมที่ไปอยู่เกาหลีนะครับตอนนี้ท่านจนกระทั่ง มาอยู่เมืองไทยลูกมาเรียนหนังสือเมืองไทยนะครับตอนนี้ท่านท่านเสียไปแล้ว
อืม เจอไปแล้วเจอไปแล้ว
นะครับเสียไปแล้ว
อาจารย์ปาร์ค
แล้วก็ปิยพงษ์เองก็ไปเล่นที่
ลัคกี้โกซา
ลัคกี้โกสตาร์นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราเรามีประวัติ
อืม
เดิมๆที่เราไปทำชื่อเสียงไว้ก็พอสมควรนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอยากจะสนับสนุนท่านนะครับว่าแนวคิดนี้เนี่ยผมคิดว่าเอ่อก็ก็ดีสุดยอดเลยนะครับ
อืมอืม แบบแบบอ่ะพี่ชอย
ครับ
พี่ชอยหลับแล้วมั้ง นะเป็นไงทักทายฮั่นหน่อยว่าไอเดียในเรื่องเนี้ยเรื่องไปเปิดตลาดเกาหลงเกาหลีเป็นไงบ้างฮะพี่ชอย
แต่ฉอยไม่ได้คุยกันตั้งนาน
ผม ผมผมก็บอกว่าท่านเป็นคนรุ่นใหม่นะครับรู้เรื่องฟุตบอลถ้าคุยทั้งวันเนี่ยมันไม่จบละเรื่องฟุตบอลคุณท่านเนี่ยนะครับ
อืม อืม
วันนี้
โอ้เวลาเราเจอ
ยัง
เราคุยกันแบบโอ้โหสนุกสนาน
อืม นะ
วันนี้มันเป็นเจนใหม่อะครับก็มีความคิดก้าวหน้าหัวก้าวหน้าคุณท่านเนี่ยคิดตลอดเรื่องฟุตบอลเพราะว่าอย่างที่ คุณท่านลาออกจาก สภากรรมการเนี่ยเพราะว่า คุณท่านเขาให้เหตุผลว่าเชียงรายคือผม
อืม
ผมก็คือเชียงรายใช่ไหมครับวันนี้เชียงรายอ่ะด้วยงบ บัตเจ็ตมันน้อยลงไม่เหมือนสมัยก่อนใช่ไหมคุณท่านใช่ไหมครับ
ครับ
ก็วันนี้ผมก็ชมนะจากเลขสองที่ทำคลิปอ่ะ
อืม
ทำคลิปมา อีพี
อืม
หนึ่ง อี พี สองอะไรเนี่ยนั่งดูอยู่นะก็อยากจะคอมเมนต์ที่ท่านตอบว่าคอมเมนต์หน่อยพี่ก็ว่าเป็นคอมเมนต์ที่โอ้โหตื่นเต้นนะเป็นการเสี่ยงแบบโอ้โหเลขแรกมีประมาณกี่คะแนนนะสิบเอ็ดหรือสิบห้านะ
ครับ อืม
มีมีสิบสี่คะแนน
อืม
สิบสี่คะแนน ใครทำก็เหนื่อยนะเพราะว่ามันต้องแตะหลักสามสิบอ่ะ
อืม
เนี่ยจะ
ครับ
อืม
ตกชั้นหรือไม่ตก ในเลขแรกเนี่ยอย่างต่ำต้องได้ยี่สิบสองคะแนนน่ะถึงจะอยู่ไหวอ่ะนี่สิบสี่แบบโอ้โหคือขึ้นคอเลยอ่ะแล้วจุดพลิกผันเนี่ยวันนั้นเนี่ยพี่มองว่า
อืม
วันที่ชนะเมืองทองนี่คือจุดพลิกผันของ ของเชียงรายเลยนะที่เตะในบ้านนะพี่จำได้อยู่
ก็ เป็นแมตช์สุดท้ายในบ้านแมตช์สุดท้ายในบ้าน
จะขึ้นไป
เลขแรกเลขแรก
ใช่ไหม
ครับ
แรกนั่นแหละถ้าวันนั้นไม่ชนะเนี่ย มันสิบเอ็ดสิบสองแต้มเนี่ยโอ้โหมันเหนื่อยมาก วันนี้ก็ถือว่าต้องชื่นชม
ใช่
นะครับ
ครับอาจจะลุ้น
แล้ว แล้วคิดไอเดียทำพีพีด้วยไง
ท้าย หนองบัวขอนแก่น
ครับ นั่นแหละจะมองว่าแหมมีมีคิด concept ต่างๆด้วยนะมี อี พี หนึ่ง อี พี ทำเรื่องการหนีตกชั้น <laughs> แล้วตอนนั้นทำเรื่อง
คือตอนนั้นก็ ก็ก็ ตั้งใจเก็บฟุตไว้ก่อนครับ รอดไม่รอดไม่รู้แต่ก็เก็บไว้ก่อน
อืม
เพราะว่ายังไงก็เอามาอยากจะเอามาทำให้ดูว่าแบบเออจริงๆเราไม่ต้องใช้เงินเยอะ ใช้กล้องตัวเดียวมันก็ทำได้นะครับ
อืม
แล้วก็พยายามให้เด็กๆเริ่มตัดเริ่มเก็บฟุตไว้ตั้งแต่แมตช์เมืองทองก็เลยแบบเออก็ก็รู้สึกว่าแบบเออมันก็ดีนะมันก็จะได้ คนที่อาจจะอยู่ในวงการฟุตบอลอยู่แล้วหรือว่าคนที่สนใจในฟุตบอลหรืออาจจะไม่เคยดูอย่างเงี้ยมาลองดูแล้วปุ๊บอ้าวก็จะเห็น ธรรมชาติของพวกเราว่าเราต่อสู้กัน ผมว่าหลายๆทีมก็ไม่ต่างบรรยากาศคงไม่ต่างจากเราเยอะหรอกครับ แต่อาจจะไม่ได้เอาออกมาตีแผ่หรือว่ายังไม่ได้เอาออกมาให้ดูกันครับ
ครับ ก็อาจจะมัววุ่นเรื่องอื่นอยู่อะนะฮะมันก็ อาจจะยังนึกไม่ถึงแต่พอเห็นเราจุดประกายทำอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าต่อไปจะมีทีมอื่นทำตามซึ่งเป็นเรื่องดีนะ ในการที่จะ
ใช่ อยาก
เบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยขึ้นมา
แต่ละคนมี story ของทีมตัวเองอยู่แล้วครับแล้วก็ทุกตา
ใช่ครับ
ของตัวเองอยู่แล้วคือทุกๆคนทุกคนทำได้ครับ มันอยู่ที่คอนว่าเรื่องราวเราจะถักทอ
อืม
ร้อยเรียบเรียงเรื่องราวยังไงครับ
ครับ
ของเรามันพอดีมันมันมีเรื่องหนีตกชั้นก็เลยก็เลยไปเลยนะครับ
อ่า อืม ดีมากเลยดีมากเลยตรงนี้